และนี่ก็คือเกมผี เกมสยองขวัญที่ผมไม่กล้าเล่น ซึ่ง มันไม่ใช่เกมสยองขวัญซะทีเดียว ซึ่งเกมนั้นก็คือ Russiaphobia ใช่ คุณไม่ได้เข้ามาผิดช่อง ไม่ได้ดูผิดคลิป ไม่ได้ดูผิดอะไรเลย นี่คือเกม Russiaphobia ซึ่งมันเป็นเกม horror แนวปั่นหน่อย ซึ่งถามว่าน่ากลัวไหมก็
ไม่วะเฮ้ย
น่ากลัวชิบหาย ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปิดหน้าลาบๆตัวเองด้วยเพื่อพูดตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าเล่นเกมผีเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่เห็นหน้า reaction คนเล่นเนี่ย มันก็ไม่น่ากลัวนั่นเองนะครับ ก็จะมาเล่นเกมนี้ให้ดู ก็ขอให้ enjoy กับคลิปของผมก็ไปดูกันเลย
ฮะ ไอ้เกมมันมีภาษาไทยด้วยเหรอวะ ไหนวะนะ What cutscene
What the hell? Oh my God, no.
House Park มีด่านบ้านด้วยอ้าวแล้วภาษาไทย ไอ้ภาษาไทยโอ้ มึงไทยให้กูส่งคำสามคำมานะ
คือเอาจริงๆครับ หลังจากที่ในเรื่องเริ่มมา ผมจะรีบไปเร็วๆแล้วกันนะครับ เหมือนไอตัวละครเนี่ยดัมโดโทอ่ะมันใช้เรานะครับดัมโดโท ไปหวนเอาเอง ก็คือพวกเนี้ยมันใช้งานเรานะครับ ให้เราเนี่ยไปเก็บของให้มันนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้อ่ะ แม่งเกมหาอะไรไม่รู้
ไม่คือ โอ้โหสวยซะด้วย คือ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เฮ้ย กูว่าใช่ โอ้สวยซะด้วย เฮ้ย
Dark fantasy.
อะไรเฮ้ย
อะไรเฮ้ย
กูจี้แตก เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาได้ปะ เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย เอ้ยหนุ่มใจเย็นหนุ่ม โอ้โห
That's good.
เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย ขาดอะไรอะ แล้วมันหนีไงวะ เกมอะไรเนี่ย โอ้โหไฟฉายเกมนี้โอ้โหไฟฉาย
Ah, that's good.
เราเก็บถ้าได้เก็บไปได้ก่อนครับ เห็นแล้วนะ สวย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  โอ้มาซาลา
Hmm. Ah, that's good.
ใช่ป่ะ เอ้า แล้วรถมึงอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยกูไม่อยากเล่นแล้วอะไอ้รถมึงอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยใครจะรู้รถมึงเนี่ยรถมึงอยู่ไหนอะ รีเทิร์นดูคาไอ้ พี่ ไอเวน
Ass. Suck some dick.
ดี
Fucking D.
กูถามจริงอันนั้นคือชุดของมันใช่ไหม อันนี้คือชุดของมึงใช่ไหม ประเทศไหนวะ ประเทศไหนเขาแต่งตัวอย่างนี้วะอะ เฮ้ย เฮ้ย คุณ กูเล่นมาเฟียมาก่อนนะเว้ย ฮะ มึงแค่อะไรแล้วนะโอ้โห กูเห็นตูดใช่ไหม เฮ้ยน้องสาว สวัสดีค่ะ
As we can.
Расстрел школьника.
นายสั่งแกไอ้นายสั่งฉันให้เก็บแก เออแล้วที่มึงถือคืออะไรอะ อะไรวะ จำไว้นะ สิ่งที่เธอไม่มีวันหนีไปไหนได้ที่ไม่มีวันหนีพ้นคือครอบครัว
เอาจริงที่เล่นมานะเสียงไมค์แตกขออภัยด้วยนะครับว่าคลิปนี้ก็จบกันแล้วเจอกันพาร์ทหน้า กูมาเล่นเกมอะไรเนี่ย